อ้าวรายงานตัวสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีครับ
แอบมองอยู่ไกลๆแล้ว กดดันไหมมีแต่คนถามเรื่องลูก
กดดันพี่หนุ่มแหม่ม
เนาะ
เวลาคนถามเรื่องลูกเนี่ยมันเป็นภาวะเครียดที่อยู่ข้างในลึกๆไม่รู้จะจัดการมันยังไงเพราะว่าก็พยายามทำให้ตัวเองดูแบบสนุกสนานร่าเริงมีชีวิตชีวาแต่ว่ามันเป็นเหมือนจิตใต้สำนึกลึกๆอะค่ะ
อืม
ดังนั้นอะ ฝากบอกเลยว่าถ้าเกิดใครหวังดีอะไรเงี้ย
อย่าทักเรื่องนี้
อย่าทักเรื่องนี้ให้จุ๋ยลืมไปเลยเพราะจุ๋ยอยากลืมจริงๆอยากจะใช้ชีวิตแบบเป็นอัตโนมัติ
เออ ใช่ เขาแกล้งเมียป่ะ
อยู่บ้านแกล้งนะ
เหรอ
ใช่ชอบแกล้งหนู
ที่นี่ไม่แกล้งจริงๆครับ
ไม่กล้าดีกว่า
แต่อันนี้ก็เหมือนลูกจุ๋ยคนหนึ่งนะ
เป็นยิ่งกว่าลูกอีกนะคะตอน่นี้คือเขาเนี่ยเป็นเหมือนทุกอย่างที่หนูแบบทุ่มเทลงไป
ใช อืมอืม
คือตัวนี้ค่ะมันเป็นตัวขมิ้นโกเซรั่ม
ค่ะ
ซึ่งทำมาจากขมิ้นที่อยู่ที่เมืองไทยเรานี่แหละแล้วอยู่มาวันหนึ่งได้เจอกับทีมนักวิจัยก็คือทำร่วมกับทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่กล่อง
ครับ
อืม
เนี่ยอยู่จะมีตาสัญลักษณ์เลยว่าเราร่วมวิจัยกับที่นี่นะคะก็จะได้ตาเขามาเลยอย่างเงี้ยค่ะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ค่ะ อ่าอยู่ข้างกล่องเลย
เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาทำเป็นแบบเหมือนขมิ้นเป็นแบบ encapsulate นะคะซึ่งเราจะสามารถสกัดสรรพคุณของเขาเนี่ยมาใช้ได้และไม่แพ้สารสกัดจากต่างประเทศเลย
เทคนิค encapsulate เนี่ยเป็นเทคนิคในแบรนด์ที่เป็น counter brand
ค่ะ
เขาใช้กัน
เขาไปได้ตัวขมิ้นเนี่ยมาจากจังหวัดน่าน
อืม
จากชุมชนที่ปลูกขมิ้นแบบ
อ๋อ
เกษตรอินทรีย์คือออร์แกนิก
อืมอืมอืม
แต่ว่านอกจากจะขมิ้นแล้วนะคะยังมีสารสกัดอีก17ชนิดที่เป็นเหมือนแบบเหงือกปลาหมอข้าวสังโยชน์อะไรเหล่านี้
อืม
ที่ของบ้านเราหมดเลย
ทองคำอาจจะมีสารสกัดจากต่างประเทศบ้างที่เป็นเหมือนตัวสารที่ทำให้เขาสามารถกลายเป็นเซรั่มได้แต่ว่าสารสกัดหลักอะค่ะคือของ
อ่า
คือของบ้านเราขอดูได้ไหมคะน้องจุ๋ยขามันมาเป็นแนวแบบ
บ้านเรา ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ
เราสกัดเป็นเซรั่มแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ทองคำบริสุทธิ์
โอ
แท้
้
24K
เขาทดลอง
หนูทดลองเองแล้วก็เป็น คนที่อยู่รอบตัวหนูเนี่ยได้ทดลองหมด
ได้ทดลองหมดแล้วโอเค
ใช่ค่ะจนสามารถออกมาเป็นตัวนี้ได้
โอ้ไม่มีกลิ่นอะไรรบกวนเลยโอ้นุ่ม
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีสารกันเสียพาราเบนนะคะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะไม่มีน้ำหอม
ว้าวว้าว
โอ้โห
คนแพ้ง่ายใช้ได้
มาก
สำหรับผิวที่แพ้ง่าย
บริสุทธิ์มาก ครับ
ใช้ได้ผลลัพธ์นะถ้าสมมติว่าจุ๋ยใช้ตอนที่จุ๋ยทดลองอยู่เป็นปีๆอะค่ะคือแลดูว่าหน้ามันสว่างกระจ่างใส
ครับผม
อืม
ไอ้พวกไอ้จุดเล็กๆรอยด่างดงด่างดำของจุ๋ยอะมัน
แลดูจางลงไหม
ใช่ก็คือคนจะทักตลอดค่ะว่าหน้าทำไมดีจังทำไมดีจังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือผลตอบรับดีมาก
อืม
คือเปิดตัวตัวนี้ไปนะคะ แสนขวดภายในพริบตา
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงๆแล้วก็โตจาก ที่ทำก่อนๆนะคะที่เคยทำสารสกัดจากต่างประเทศอะ
เออ
มาทำสารสกัดจากไทยเติบโต3เท่าคือเราทำอันนี้มันไม่ใช่เราคนเดียวที่จะมีรายได้ตรงนี้แต่ว่า
อืม
มันไปถึง ทุกคนที่
ทุกคน
อืม
มีส่วนร่วมกับสายพานสายป่านนี้
อืม
ค่ะก็เลยรู้สึกภาคภูมิใจเป็นพิเศษของ
อืม
เขาเองก็ต้องภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาปลูกแล้วกลายมาเป็นขวดนี้ให้กับพวกเราได้ใช้
ชุมชนนั้น เขาภูมิใจมากเพราะว่าหนูได้รางวัลมาด้วยนะ
อันนี้รางวัลอะไรลูก
มันคือรางวัลอะไรระดับไหน
รางวัลนี้คือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพรดีเด่นแห่งชาติประจำปีล่าสุดนี้เลยคือเป็นรางวัลจากกระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์แผนไทย
ว้าว อืม อืม
คือเป็นเขาเรียกสถาบันหลักของชาติเราเลยที่จะมอบรางวัลนี้
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ได้มาง่ายๆจะต้องส่งผลงานวิจัยไปอธิบายเป็นเรื่องเป็นราวแบบใหญ่โตมากๆแล้วรอคอยผล
กว่าจะได้มา
นานมากคือไม่รู้ด้วยว่าจะได้หรือไม่ได้แล้วก็คือบางผลิตภัณฑ์ไอ้บางรางวัลนะคะถ้าไม่มีผู้ที่เหมาะสมเขาก็จะไม่ให้
ก็ไม่ให้เลย
เลยภูมิใจมาก
อันเนี้ยภูมิใจมากและอีกอย่างหนึ่งสมุนไพรไทยคุณผู้ชมขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรที่ดีที่สุดในโลกเพียงแต่ว่าพวกเราอ่ะคุ้นชินกับมันเกินไป
ค่ะ
อือฮึ
เราเลยไม่เห็นคุณค่าแต่พอเห็นแบบนี้แล้วนะเราก็ภูมิใจ
ค่ะ ในโอ้ยทำไมพูดตรงใจในโฆษณาหนูพูดเลยนะว่า บางครั้งเหมือนสิ่งใกล้ๆตัวที่เราอาจจะมองข้ามไป
เราชิน
ใช่
เราก็เลยมองข้าม
เรายังเคยมองข้ามเลย่
ไม่เห็นคุณค่าใช
ก็ทำไมคุยกับพี่แหม่มหนูแบบรู้สึกถูกคอขนาดนี้
นี่เห็นไหมมางั้นเรามาดูว่าวันนี้ไหนๆมาแล้วเราก็อยากให้หลายๆคนได้ใช้ด้วยอ่ะ
จริง
ครับสกินขมิ้นโกเซรั่ม
แล้ว
เอาอย่างนี้เลยนะไม่เคยจัดโปรนี้ที่ไหนแล้วก็ไม่คิดจะจัดโปรด้วย
เอามา
นี
แต่พอแบบเหมือนแบบพี่ลิงให้โอกาสโอ้ยจัดเถอะจัดเถอะ
อ่ะงั้นไม่ต้องจัด
แต่พอเหมือนพี่ลิงแบบให้โอกาสหนูมารายการนี้หนูก็เลย
ใจเย็นใจเย็น
ครับ
แบบว่า
จัดโปรให้พี่ลิงขาต้องขอบคุณนะเพราะว่าเขาบอกขายวันแรกอ่ะครั้งแรกที่วางแสนขวดเนี่ยหมดนะเพราะฉะนั้นโปรนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอนคุณผู้ชม
จัดโปรซะหน่อยค่ะ ใช่ค่ะหลายๆคนรู้ดีว่าไม่มีโปรนี้โปรของเราวันนี้นะคะคือทั้งหมดนี้คือเกือบ
ครับผม
3,000 บาทแต่ว่าหนูขายในราคา990 บาทคือใช่
ฮะ
เฮ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวยังไง
มีอะไรบ้างลูกมีอะไรบ้าง
มีขมิ้นโกเซรั่ม3 ขวดนะคะ
นี่นะ
มีเซรั่ม3
ค่ะ
ขวด
ค่ะแถมกันแดดฟรี1หลอดนะคะแล้วก็ถุงผ้า1ถุงถุงผ้ารวยสุขด้วย
1 หลอดค่ะ
คือคอนเซปต์ของแบรนด์คือใช้แล้วต้องมีความสุขแล้วตัวแทนขายแล้วต้องรวย
ต้องรวยทั้งหมดในนี้คือถ้ารวมเบ็ดเสร็จราคาเต็มจะอยู่ที่6
2,630 บาทค่ะ
แต่เราขายคุณผู้ชมตอนนี้และเดี๋ยวนี้แค่
990 บาทค่ะ
ไม่ถึง 1,000 บาทคุณผู้ชมสุดยอดมาก
โอ้ย โทรไปที่ไหนยังไงว่ามา
โทรไปที่ คุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาด่วนๆ
สามารถพิมพ์ได้เลยถ้าไม่สะดวกโทรก็คือ Line แอดนี่ไงง่ายจะตายแอดวิปสกินนะคะแอดนะคะ VIVSKIN นะคะแอดวิปสกินนะคะสามารถสอบถามได้เลยหรือจะเข้าไปศึกษาข้อมูลก่อนก็ได้นะคะก็ที่วิปสกินนะคะ
ค่ะ
VIVSKIN นะคะ Facebook ก็เป็นชื่อนี้นะคะแล้วก็
ครับ
IG ก็ชื่อนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่หรือว่าคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ
ครับผม
0956694465
ค่ะ
0956694465 ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยคุณผู้ชมค่ะ50 สายเท่านั้นใช่ไหมคะ50 สายโปรนี้เนี่ยหมดแล้วหมดเลยคุณผู้ชมต้องโทรเดี๋ยวนี้ถึงจะได้ราคานี้ค่ะ
ค่ะ 50ท่านแรก
50 ท่านแรก
50 ท่านแรก 990 บาท
อือ
ค่ะ
นี่จาก
หือ
2,630 บาทนะ
ใช่ค่ะ
ก็นี่ได้ไปหมดเลยถุงผ้ากันแดดแล้วก็ขมิ้น
50 ท่านแรก
โกเซรั่ม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่คุณจะได้นะคะ มีอะไรบ้างน้องจุ๋ยอีกทีหนึ่งนะคะ
ขมิ้น3ขวดนะคะกันแดดนะคะ1หลอดนะคะกันแดดนี่คนก็ชอบมากนะคะแล้วก็ถุงโรยสุกเป็นถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะสามารถไปช้อปปิ้งหรืออะไรก็ได้ใช้แล้วก็จะรวยความสุข
ครับ นี
นี่เล่ย คุณผู้ชมสามารถราคาเต็มทั้งหมดนี่คือ 2,630 บาทแต่คุณผู้ชมจ่ายตอนนี้เพียงแค่
ไม่ขาย ค่ะ 990 บาทค่ะ
เท่านั้นเองค่ะ
ครับผม 50สายแรกนะครับโทรกันมาที่เบอร์ 095 669 4465 ครับ
หรือว่า Line @vipskin นะคะ หรือไม่ก็ Facebook และ Instagram เป็น vipskin เช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่บนหน้าจอให้แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณน้องจุ๋ยค่ะ
ขอบคุณครับหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณนะครับภรรยาสุดสวยด้วยนะครับ
เขิน
โอ้
ที่มาทำน้ำพริกกะปิให้กินตั้งแต่
โอ
ครับ
ต้นรายการนะคร
้อร่อยเหาะเลย
อร่อยมากครับ
ับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะ
ได้เลยจ้ะ
โอเคเวลาหมดครับคุณผู้ชมครับผมติดตามกันได้นะครับ 9:05 น.จันทร์ถึงศุกร์นะครับกับรายการ
พ่อบ้านงานเข้า
พ่อบ้านงานเข้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ